สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คู่นำรายการครับชาโด้ ทอเทพสุทินเจอกับอินทรีทอง ป.พีณภัทร สอสมานกาเมนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ชาโด้ ต่อหนึ่งปอนด์ชาโด้ต่อน้ำหนักแต่ว่าไม่ต่อรูปร่างครับดูจากรูปชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้อาจจะดูว่ายาวใหญ่กว่าไม่เยอะแต่ว่าเป็นรูปที่ถ่ายคนละทีแล้วเอามาประกบกันนะครับจริงๆแล้วชาโด้เนี่ย สูงกว่าพอสมควรนะครับคู่นี้นะครับก็ชาโด้เนี่ยได้สดแน่นอนแล้วครับขณะที่อินทรีทองเองเนี่ยกระดูกการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเป็นระดับซื้อแผลอยู่แล้วนะครับชกมานานผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะแต่ว่าวันนี้ครับมาเจอรุ่นน้องที่กำลังสดอย่างชาโด้นะครับได้ชกสม่ำเสมอด้วยหัวจิตหัวใจกำลังดีวันดีคืนนะครับผมมองไปที่ชาโด้ ทอเทพสุทินครับรูปร่างดีนะครับแล้วก็ กำลังสดกำลังห้าวนะครับเบียดไปแล้วเนี่ยความใหญ่ความยาวผมมองว่ามีผลอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ดูเกมการชกด้วยนะครับอย่าไปดูราคามากช่องเจ็ดสีชกแบบปิดนะครับไม่มีเซียนมวยไม่มีราคาดันนะครับอยู่ในเวทีเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ราคาด้วยนะครับมองไปที่เกมการชกนะครับถ้าดูว่า เกมการชก ใครดีกว่าก็เล่นไปที่คนนั้นนะครับอย่าไปเน้นที่ราคามากมายสำหรับช่องเจ็ดสีส่วนตัวนะครับออกไปที่ชาโด้ ทอเทพสุทินครับได้สดได้ใหญ่ได้ยาวมองว่ามีโอกาสคว้าชัยมากกว่าครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็เป็น ชาโดนะครับชาโดสวนอาหารปีกไม้โอ้โหรูปร่างสูงยาวเลยนะครับต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับเจอกับอินทรีทองสอสมันกำเม้นนะครับต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับ ชาโดต่อน้ำหนักก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ต่อรูปร่างแล้วก็น้ำหนักไปปล่อยเนี่ยมากกว่าสองกิโลกรัมนะครับอินทรีทองหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็ยังชกได้หนึ่งร้อยสี่สิบก็ยังชกได้ได้เปรียบน้ำหนักแบบนี้ผมก็ดูว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ชาโดครับดูว่ารูปร่างก็ดีกว่าน้ำหนักไปปล่อยก็เยอะกว่าอาวุธมวยก็หลากหลายกว่าวันนี้เนี่ยถ้าชาโดจะแพ้แพ้ลูกเดียวคือโดนหมัดแล้วมีอาการโดนหมัดก้นเตี้ยโดนหมัดนับน็อกเนี่ยมีโอกาสจะแพ้แต่นอกนั้นนี่ผมดูอาวุธอย่างอื่นเนี่ยชาโดยังดีกว่าครบวงจรนะครับส่วนตัวยังเอียงไปที่ชาโดสวนอาหารปีกไม้ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้มาพบกับผมอาลีบาบา กับการออกทัศนะมวยคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ชาโด้ ทอเทพสุทินนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับอินทรีทองปอพินพัฒน์ครับ ชาโดนี่เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับสาดแข้งแทงเข่ารุนแรงแทงเจ็บนะครับมีศอกอันตราย ส่วนทางด้านอินทรีทองนี่ประเภทแข็งแรงแข็งแกร่ง เดินสาดแข้งต่อยหมัดปล้ำในตีเข่านะครับแต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก ต้นๆสดไม่หล่นเนี่ยผมดูว่าลำบากครับผมยังชอบไปที่ความสูงยาวความใหญ่ของชาโดนะครับปลายปลายนี้น่าจะเบียดสาดแข้งแทงเข่าเอาชนะได้อย่างสนุกครับวันนี้ เบียดกันไปแล้วเนี่ยผมยังชอบไปที่ชาโดครับน่าติดตามครับวันนี้ฟันธงไปที่ชาโดครับ
สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับนะที่ได้ไฟตรงมาให้ทัศนะในศึกมวยเจ็ดสีในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ระหว่างชาโดทอเทพสุทินนะครับ หรือว่าชาโดสวนอาหารปีกไม้นะครับ ต่อหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านอินทรีทองปอพีรพัฒน์นะครับ ก็คู่นี้เนี่ยต่อยพิกัดใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ชาโดเนี่ยเคยเดินทางมาชกที่ช่องเจ็ดหนึ่งครั้งนะครับ วันนั้นเนี่ยโหต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็แพ้เพชรพนันชัยไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยทีเดียว ส่วนอินทรีทองเนี่ยครั้งหลังสุดที่ต่อยช่องเจ็ดเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต่อยที่ลุมพินีมากกว่า คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าการชกกลางวันเนี่ยมันไม่ได้จะเหมาะกับมวยทั้งคู่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน่าจะนานๆมาต่อยกันทีนึงนะผมยังมองที่หนึ่งปอนด์ของทางอินทรีทองนะครับ อาจจะดูว่าอาวุธนะความใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นรองทางด้าน ทางด้านชาโดบ้างนะครับ แต่ว่าในเรื่องวงในเนี่ยนะฮะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยผมว่าอินทรีทองมีเหนือกว่านะครับ ชอบไปที่อินทรีทองครับรองไปครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับวันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาทัศนะมวยคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างชาโดทอเทพสุทินนะครับวันนี้จะเจอกับอินทรีทองปอพีรพัฒน์นะครับชาโดทอเทพสุทินประเภทเตะขวาต่อยขวามีหมัดลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะเด็กคนนี้หลักเหลี่ยม ไอ คิว ใช้ได้นะครับวันนี้จะเจอกับอินทรีทองปอพีรพัฒน์นะครับนอกไม่สนชนอย่างเดียวเลื่อยลัดมัดตีประเภทอนาคอนด้านะครับวงในเนี่ยมีเด้งตีโหนตีนะครับมีขวางเสียบขวางแทงมีกระโดดเข่าลอยสองชั้นคู่นี้แลกกันสนุกนะครับระหว่างนอกกับในผมดูว่าวงนอกเนี่ยชาโดเตะตัวเดียวเผลอๆมีหมัดลุ้นนับน็อกแต่ว่าวงในขออย่างเดียวนะครับชาโดต้องมีขวางแทงขวางสู้วันนี้ผมดูว่าชาโดถ้าไล่แขนสู้กับอินทรีทองได้ผมดูว่าอินทรีทองเหนื่อยนะครับเพราะว่าอินทรีทองต้องลุ้นจับในอย่างเดียวรูปร่างวงนอกเนี่ยเสียเปรียบเยอะเสียเปรียบทั้งแข้งเสียเปรียบทั้งหมัดต้องลุ้นวงในผมขออย่างเดียวนะครับให้ชาโดขวางสู้ไว้ได้นะครับถ้าทำได้เนี่ยผมดูว่าชาโดกินนะครับวันนี้ผมออกไปที่มวยวงนอกนะครับออกไปที่ชาโดทอเทพสุทินฟันธง